ผัดไทยวุ้นเส้นห่อไข่ใส่กุ้งขอกุ้งสี่ตัวค่ะหนึ่งกล่องโอเค มาแกผัดไทยวุ้นเส้นห่อไข่ใส่กุ้งขอกุ้งสี่ตัวเลิศเลิศ เปิดเตาเปิดเตาแก๊สก่อนเตาแก๊ส แล้วก็ ใส่น้ำมัน ใส่น้ำมันหมูลงไป เลิศใส่น้ำมันหมูแล้วอร่อยแล้วจะมาขายอะไรนี้เนี่ย แล้วก็ใส่เต้าหู้ลงไป เออเลิศ ใส่เต้าหู้ลงไปผัดเต้าหู้ให้มันเหลืองๆนิดนึง เออ อุ้ยน้ำมันร้อน เสร็จแล้วก็ใส่กระเทียมลงไป เออเลิศ ผัดให้หอมๆเนาะ เสร็จแล้วก็ใส่เส้นลงไป แล้วก็ใส่น้ำลงไป ผัดให้เส้นนิ่มนิดนึงเนาะเออเลิศ เสร็จแล้วก็ ใส่ซอสมอตอลงไป เออ เลิศเลิศ ผัดให้แบบงวดงวดแห้งๆเลยเนาะ ผัดให้แห้งๆเลย ผัดไทยผัดไทยก็ต้องใส่ พริกไทยเนาะ พริกไทย ไม่งั้นเขาคงไม่เรียกว่าผัดไทยหรอกใช่ไหม แล้วก็ ผัดลงไป ให้หอมๆแล้วมีอะไรไทยๆอีกปะวะ พริกไทยป่นก็แล้วกัน เออเลิศ หอมๆ เออเลิศ เสร็จแล้วก็ใส่ใบกุ้ยช่ายลงไปเนาะ เออเลิศ แล้วก็เกลี่ยเกลี่ย เกลี่ยเขาแบบประมาณนี้เนาะเดี๋ยวเราก็จะใส่ ไข่ลงไป วันนี้เราจะใช้เป็น ไข่ตุ๋นเนาะ อันนี้คือไข่ตุ๋นของฉันนะเออเลิศเห็นไหมแก ไข่ตุ๋นน่ากิน แล้วก็ห่อแก ห่อเขา เออเห็นไหม ห่อเขาประมาณนี้เลย เลิศ ไปเสิร์ฟ อ่ามาเสิร์ฟ แกเลิศ ผัดไทยห่อไข่ฉัน เป็นไงล่ะ น่ากิน น่ากินมาก เดี๋ยวก่อนนะลูกค้าบอกว่าขอกุ้งสี่ตัวใช่ไหม กุ้งสี่ตัว กุ้งสี่ตัว เออเลิศ ฉันเลือกตัวใหญ่ๆให้แกเลยนะเนี่ยกุ้งเน้นๆฉันแถมให้เลยห้าตัว เป็นไงล่ะ เอาไปเลยหกตัว เออเลิศ สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับก็สามารถที่กดบันทึกเอาไว้ในรายการโปรดนะแล้วถ้าใครอยากให้ทำเมนูอะไรก็สามารถที่บันทึกเอาไว้ในรายการโปรดได้ด้วยกันกูพูดอะไรเนี่ยถ้าใครถ้าใครอยากให้ทำเมนูอะไรก็สามารถที่บันทึกเอาไว้ในรายการโปรดนะถ้าใครอยากให้ทำเมนูอะไรก็ สามารถที่คอมเมนต์เอาไว้ใต้คลิปเออนั่นแหละไปจบแยก see you.